สวัสดีครับผม วันนี้เจอกับผมกับบริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลอีกแล้วนะครับ วันนี้สาวก All New ไม่ควรพลาดเลย วันนี้มาเอาใจสาวก All New โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูทั้ง cab ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็ม ซึ่งผมแจ้งลูกค้าอย่างนี้เลย ชุดแต่งแต่ละคันเนี่ย มูลค่าเกินแสนทั้งหมดลูกค้า แล้วที่สำคัญลูกค้าจะได้รับโปรโมชั่นกับบริษัทสุพจน์มอเตอร์เซล ออกรถอีกปีนี้ผ่อนอีกทีคือปีหน้าเลยนะลูกค้า ปีนี้ทั้งปีลูกค้าไม่ต้องผ่อน ชุดแต่งแต่ละคันจัดเต็มให้ลูกค้า เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูรีวิวคันแรกเลยนะลูกค้า ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้าสี่ ประตูนะลูกค้า ภายนอกเนี่ยคือเต็มลำเลยลูกค้า นี่ภายนอก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะลูกค้า เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดาวไลท์ มาพร้อมกับแม็กซิ่งขอบ สิบแปด ลูกค้า ล้อแม็กเป็นของใหม่เลยนะครับผม ชุดแต่งบอกลูกค้าเลยว่าออกไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วลูกค้า ส่วนเรามาดูที่ ด้านหลังกันบ้าง นี่ตัวนี้เป็นค้ำซิ่งนะลูกค้าเป็นค้ำไทเท มีค้ำ X bar ค้ำตรงในกระบะ อ่าแล้วยังมีค้ำหลบป้ายอีกนะลูกค้า ค้ำซิ่งทั้งคันลูกค้าทั้งสิ้นทั้งคัน คือบอกลูกค้าเลยว่าออกไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วผมแจ้งลูกค้าเลย ชุดแต่งแต่ละคันวันนี้ที่ผมเอามารีวิวเกินแสนทั้งหมดลูกค้า แล้วที่สำคัญ ออกรถกับเราวันนี้ลูกค้าส่งอีกทีคือปีหน้าลูกค้า ปีนี้ลูกค้าขับฟรียาวๆเลย เครื่องเกียร์เรารับประกันให้ ค่างวดไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายอีกทีคือปีหน้า เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูภายในคันนี้กันอีก เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับผม ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะลูกค้ารถเป็นสี่ประตู ปี สองพันสิบเก้า คือภายในเนี่ยผมบอกลูกค้าเลยว่าจัดเต็มเลย ลูกค้าออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบาะบาย ตัวนี้เป็นเบาะซิ่งนะลูกค้าเป็นเบาะใหม่นะ นั่งเนี่ยคือกระชับเลย กระชับมากลูกค้า ยังมีจิฟฟี่ลูกค้าอีก ตัวนี้เป็นจิฟฟี่หกตัวใช้งานจริงได้หมดนะลูกค้า ใช้งานจริงได้หมด จิฟฟี่หกตัว วัดบูธอีกหนึ่ง เลขไมล์ลูกค้าผมบอกเลยว่าวิ่งน้อยมาก เลขไมล์วิ่งแค่หนึ่งหมื่นห้าร้อยกิโลลูกค้า ผมบอกเลยคือทุกอย่างเหมือนป้ายแดงรถปี สองพันสิบเก้า ผมบอกลูกค้าเลยว่าคุ้มลูกค้าเกินคุ้ม ตัวนี้ชุดแต่งเนี่ยอย่าใช้คำว่าแสนเลยลูกค้า เยอะกว่านั้นอีก และที่สำคัญยังมีโปรโมชั่นขับฟรีถึงสิ้นปี ลูกค้าเริ่มส่งอีกทีคือมกราปีหน้านะลูกค้า แล้วด้านหลังตัวนี้ยังมีค้ำซิ่งภายในอีกนะลูกค้า คือลูกค้าออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ทุกอย่างครบนี่ภายในจอทัชสกรีนคือพร้อมลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยผมบอกเลยเกินแสนแล้วลูกค้าเดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูห้องเครื่องอีกทีหนึ่งผมบอกเลยว่าจัดหนักลูกค้าจัดหนักจัดเต็มเลยคันนี้เรามาดูห้องเครื่องกันลูกค้าตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Common Rail นะลูกค้าเป็นเครื่องดีเซล หนึ่งจุดเก้า เรื่องประหยัดน้ำมันคือไม่ต้องพูดถึงลูกค้าประหยัดมากตัวนี้แนวเดิมๆท่อบงท่อซิ่งตัวนี้จะเป็นสายแบบสาย วี ไอ พี หน่อยลูกค้าชุดแต่งจะออกสไตล์ วี ไอ พี โปรโมชั่นของเราคือปีนี้ทั้งปีลูกค้าไม่ต้องผ่อนลูกค้าออกรถศูนย์บาทค่าจัดค่าโอนภาษีพรบงพรบฟรีหมดที่สำคัญลูกค้าเริ่มส่งอีกทีคือมกราปีหน้าค่างวดของปีนี้ทั้งหมดทางบริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลจ่ายค่างวดให้ลูกค้าทั้งหมดลูกค้าลูกค้าขับอย่างเดียว เติมน้ำมันอย่างเดียว รถเสียรถมีปัญหาเราดูแลให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันอีกคันนะตัวนี้เหมือนเดิมเป็นสี่ประตูเหมือนกันสายซิ่งคันนี้ไม่ควรพลาดเลยตัวนี้เจ้าสี่ประตูฝาคาร์บอนแก้มคาร์บอนคือสายแพนด้าเนี่ยไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวเรามาดูรอบคันคันนี้อีกทีหนึ่ง ฝางโปงคาร์บอน Kevlar นะลูกค้าตัวนี้เป็นคาร์บอน Kevlar แท้นะ แปลงหน้ามาเป็นตัว MU-X กันชนหน้า MU-X เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อย มีดาวบงดาวไลท์คือไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยลูกค้าจัดเต็มเลยเราดีไซน์ให้ลูกค้าทั้งหมด ตัวนี้มาด้านข้างแก้มก็เป็นแก้มคาร์บอนแท้นะ ตัวนี้เป็นของแท้ทั้งหมดลูกค้าฝาคาร์บอนแก้มคาร์บอน คือชุดแต่งแค่ท่อนหน้าอย่างเดียวนะผมบอกเลยว่าก็คุ้มเลยนะลูกค้า ตัวนี้รถเป็นตัวท็อปสุดนะเป็นตัว Z ท็อปสุดพร้อมกับแม็กซิ่งขอบสิบแปดลูกค้า เก้าจุดห้า สิบจุดห้า เป็นแม็ก ที อี สีน้ำตาลนะลูกค้าสีตัวนี้เป็นสีเทาดำนะลูกค้าเป็นสีเทาดำเป็นสีพิเศษ เป็นสีเทาน้ำทะเลลูกค้าส่วนด้านหลังเหมือนเดิมลูกค้า ลายคาร์บอน Kevlar เหมือนเดิมลูกค้า คือสายคาร์บอนคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มและที่สำคัญที่ย้ำลูกค้าอยู่เสมอว่า ออกรถกับสุพจน์ปีนี้ทั้งปีลูกค้าไม่ต้องผ่อนลูกค้าเริ่มส่งอีกทีคือมกราปีหน้านะลูกค้าลูกค้าขับฟรียาวๆเลยเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูภายในกันอีกรอบนึง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะลูกค้า ตัวนี้เป็น D-Max เครื่อง สองจุดห้า ตัวท็อปสุดนะลูกค้าเป็นสี่ประตูท็อปสุด ชุดแต่งภายนอกเหมือนที่บอกเมื่อกี้แล้วภายในเนี่ยจะออกแบบโทนตัวท็อปลูกค้าจะแบบดำตัดน้ำตาล เบาะจะเป็นเบาะหนังนะลูกค้า ตัวนี้เป็นเบาะหนังหัวเกียร์ไทเท คือภายในเนี่ย อาจจะเน้นแบบเดิมๆแต่ตัวเนี้ยเราจะเน้นหล่อภายนอกแล้วเลขไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน โลเองลูกค้า ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max สองพันสิบสี่ ท็อปสุดลูกค้ารถตัวเป็นตัว Z วี จี เอส Turbo ท็อปสุดของรุ่น เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะลูกค้าตัวนี้บอกลูกค้าเลยว่าเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะลูกค้า สองจุดห้า วี จี เอส Turbo ห้องเครื่องคือจัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะ ออกไปคือพร้อมซิ่งเลยลูกค้าตัวนี้จะเป็นท่ออินเตอร์เลส กรองเปลือยเทอร์โบ ไล่เบาระบบหม้อน้ำให้ลูกค้าเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมเป็นหม้อพักน้ำอลูมิเนียม นี่ท่ออินเตอร์เดินเลสมาทั้งคู่ลูกค้า พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะลูกค้าสายซิ่งเขาจะรู้ดีลูกค้าพัดลมไฟฟ้า ใบพัดสองตัว คือเก็บโล่งไล่เบาไหมลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ผมบอกเลยลูกค้าออกไปคือไม่ต้องแต่งเพิ่มออกคันนี้ไปคือจบลูกค้าคือจบเลย ชุดแก้มคาร์บอนฝาคาร์บอนแปลงหน้า MU-X ยังเครื่องซิ่งคือคันนี้ทำเครื่องซิ่งไหมลูกค้าเรียบร้อยแล้ว และยังล้อแม็กคือลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วออกรถไปขับอย่างเดียวแล้วที่สำคัญปีนี้ทั้งปีลูกค้าไม่ต้องผ่อนโปรโมชั่นเราคือลูกค้าส่งอีกทีมกราปีหน้าลูกค้า ผมบอกราคาลูกค้าเลยคันนี้ All New สี่ประตู สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า ย้ำนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาทฟรีทุกอย่างประกันภาษีพรบพรบฟรีหมดลูกค้า ลูกค้าเริ่มส่งอีกทีคือมกราปีหน้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันนะครับ ตัวนี้สาวก All New เหมือนเดิมแต่ตัวนี้จะเป็น cab นะลูกค้าเป็น cab หนึ่งจุดเก้า สองพันสิบแปด ชุดแต่งเบื้องต้นตามภาพที่ลูกค้าเห็นเลยจัดเต็มเหมือนเดิมลูกค้า ฝาคาร์บอนตัวนี้เป็นคาร์บอน Kevlar แท้นะลูกค้าย้ำลูกค้าเลยว่าคาร์บอน Kevlar แท้ เป็นของแท้ทั้งหมด แม็กซิ่งแม็กเวลลูกค้าตัวนี้เป็นแม็กเวลลายใหม่เลยนะแม็กเวลขอบสิบแปดลูกค้าแม็กใหม่ยางใหม่ หกรูตรงรุ่นลูกค้าตัวนี้เป็นกระจกคาร์บอน ตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้เหมือนกันลูกค้า คือสายซิ่งไม่ควรพลาดผมบอกลูกค้าเลย ตัวนี้สายซิ่ง หนึ่งจุดเก้า หรือ สองจุดห้า ไม่ควรพลาดเลยผมบอกเลยชุดแต่งอย่างจบจบลูกค้า ออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แม็กเวลหน้า หนึ่งจุดเก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า ออฟลึกเลยลูกค้าออฟลึกมาก ตัวนี้เป็นลายของเวลตัวปัจจุบันเลยลูกค้าเป็นลายใหม่ลายใหม่ที่ขายในท้องตลาดตอนนี้เลย ตัวนี้รถเป็นสีขาวนะลูกค้าตัวรถเป็นสีขาว ชุดแต่ง จัดเต็มบอกลูกค้าเลยว่าจัดเต็มมาก ออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วที่สำคัญที่ผมพยายามย้ำโปร คือออกรถกับสุพจน์ออกรถศูนย์บาทจัดโอนประกันภาษีพรบพรบฟรีหมดลูกค้าแล้วที่สำคัญปีนี้ทั้งปีลูกค้าไม่ต้องผ่อนลูกค้าเริ่มส่งอีกทีคือมกราปีหน้าลูกค้าลูกค้าขับฟรีถึงสิ้นปีเลยเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูภายในคันนี้บ้างภายในคันนี้ผมบอกเลยว่าจัดเต็มเลยลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะลูกค้า คันนี้ผมบอกเลยว่าภายในเนี่ย ชุดแต่งจัดเต็มเลยลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูคนด้านหน้าตัวนี้มาแอร์แบ็กคู่หน้า วิทยุเป็นของโรงงาน แต่ที่เด็ดกว่านั้นลูกค้า ชุดเครื่องเสียงคันนี้จัดเต็มเลยนะลูกค้า ตัวนี้เครื่องเสียงเป็น sub สิบสอง นิ้ว คู่หนึ่งลูกค้า sub สิบสอง นิ้วนะลูกค้าย้ำเลยว่าเป็นตัว สิบสอง นิ้ว ซาวหลัง power ครบลูกค้า คือชุดแต่งเนี่ยผมบอกเลยคือมูลค่าที่ผมรีวิววันนี้เกินแสนทุกคัน แล้วยิ่งคันนี้อีก ซาวใช้งานได้หมดเลยลูกค้า ไฟตัวนี้ใช้งานได้หมดทุกตัว sub ไฮคริลิกพร้อม ตัวนี้เป็นไฮคริลิกนะลูกค้าเป็นกระจกไฮคริลิก ฝัง ลำโพง สิบสอง นิ้วคู่หนึ่ง คือจบผมบอกลูกค้าเลยคันนี้จบมาก ตัวนี้เป็น All New หนึ่งจุดเก้า สองพันสิบแปด ชุดแต่งนะเหมือนที่เกินไปเลยลูกค้า เกินแสนแน่นอนลูกค้า ชุดแต่งเนี่ยวันนี้จัดเต็มให้ลูกค้าจริงๆ เดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวกันเรามาดูห้องเครื่องอันนี้กันบ้าง ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะ ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะลูกค้า นี่ท่ออินเตอร์กรองเปลือย คือพร้อมครบสูตรเลยลูกค้า เทอร์โบชุบโครเมียมมาเรียบร้อย รีบง remap จัดเต็มให้ลูกค้า ท่อ header ครบ คือลูกค้าออกไปคันนี้นะผมบอกเลย ชุดอ่าห้องเครื่องจัดเต็มให้แล้ว เครื่องเสียงจัดหนัก ฝาคาร์บอนอีก แม็กซิ่งขอบ สิบแปด แม็กเวลแม็กใหม่ยางใหม่นะลูกค้า ผมบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมากคันนี้คือเกินแสนแน่นอนลูกค้า คันนี้เนี่ย เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด นะลูกค้าย้ำเลยว่า สองพันสิบแปด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คือออกไปไม่ต้องผ่อน ลูกค้าจะได้สิทธิ์รับโปรก็คือ เริ่มส่งอีกทีมกราปีหน้าลูกค้า ย้ำเลยว่าส่งอีกทีมกราปีหน้า ส่วนช่องทางการติดต่อเรานะครับ Facebook แฟนเพจเราคือบริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลกระบะซิ่งนะลูกค้า ส่วนอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งเป็น YouTube Channel บริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลชื่อ YouTube นะ ลูกค้าท่านใดที่ว่าอยากดูรีวงอยากดูรีวิว หรือว่าอยากดูแบบกระบะแนวซิ่ง หรือว่ารีวิวรับรถ เข้าไปค้นหาได้เลย ลูกค้าพิมพ์ไปว่าบริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลเด้งเลยลูกค้า ส่วนท่านใดที่เข้าไปแล้วฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่ออีกอย่างหนึ่งคือ สายตรง โทรคุณไทยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง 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 ศูนย์ พิกัดเต็นท์เรานะครับ สาขาที่ผมไลฟ์สดตอนนี้ คือคลองหลวงคลองสามปทุมธานีนะลูกค้า ย้ำนะคลองหลวงคลองสามปทุมธานีอยู่ตรงข้ามวัดธรรมกาย ส่วนอีกสาขาหนึ่งคือสาขาใหญ่ของเรา อยู่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชลูกค้าส่วนวันนี้ผมจบการรีวิวแค่แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับผม
Focus on breathing. My heart is skipping a beat.